สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเฮ้อ ว้ายนุ่งเฮ็ดยัง ชม <laughs> หนึ่งเอ้ยบายดี หนึ่ง ชม เอาหิวมากกระตานะ เอ้ยใส่ได้ใส่ได้ สบายดีก่อนลูกทุจ้าก่อน ทุจ้างามๆก่อน หันมาหันมา อุ้ยเก็บกินบังยม หันมาทุจ้า ทุจ้า วะอะส้ม น้องหนึ่งลูกไผ่ น้องหนึ่งลูกไผ่ลูก ฮะ ลูกไผ่น้องหนึ่งนี่ ป้าจะเหม็นกินสุกโอ้ยไปก่อน ไปก่อนเด้อ ไปย่างย่าง ทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกมองทุกบอล ทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกมองทุกบอลเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องทางฝั่งไทยเด้อ กำลังจะไปซื้อของเอาหิวกระตาหิวกระตาให้ป้า ไปซื้อวุ้นเส้นไป มีวุ้นเส้นบ่เฮ้ย มีเส้นร่อนไหมเฮ้ย มีเส้นร่อนบ่ โอ้ยถือกระตาให้ป้าโอ้เก่งเก่ง
คือยังนี่
โอ้ เฮ้ยมีเส้นร่อนบ่
สิละหน่อยนะ
มีแต่เส้นร่อนน้อยบ่ ตัวขายในอะไรบัดนี้
สองห่อห้าพัน
สองห่อห้า
ท้องใหญ่ท้องใหญ่บ่มีบ่มีท้องใหญ่อะไร
ถุงใหญ่บ่มีบ่เฮ้ย
ท้องใหญ่บ่บ่ได้สังเกตซ้ำเฮา
ไปเบิ่งด้วย อันถุงใหญ่ก็เอามา สี่ถุงกับถุงสาวพัดจ้ะ
เป็นหนังแล้ว
หนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
เห็ดข้าวมาใหญ่เลยลูก
เพิ่นกินอันหมักยมนะจำจำจำ เอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มเอ้ยซักเด้ อ่ะถือกระตาไปใส่เสร็จล่อนไป
ไปไปไป
ไป
ไป
ไหน ใส่ลูก ใส่ น้องดิวสบายดีก่อนลูก ดิว กูอุกน้ำลานนี่เด้อุกน้ำลานนี่เด้
หันมาเด้อเพราะว่าผู้นี้บ่ได้ใส่สูง
เอาบ่ <laughs> เสียงหัวป้ากระแตกปกปก <laughs> เอามาโลดเอามาเบิดด่าเท่าใด
ต้องหาเท่าใด จะหันมา
แล้วเอากระตามา
ซื้อเสร็จล่อนจ่ายเงินละปกตาบ่เห็นบาทนี่ นัดชายเอามา
ไอ้ดิวนะ
เอามากระตาวุ้นเส้นนะเสียไปทางไหน โอ้ยแล้ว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  เอาเข้าป่าเขาดงไปเบิดละบาทนี่ ใช่สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อนดี เก่ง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  น้องหนึ่งเก่งโอ้ยน้องดิวเก่งเฮ้อเฮ้อ หมดกัด โอ้ยโซนาน่าลูกโซนาน่า ออกมาลูกออกมา ออกมาลูกละหมดกัดโซนาน่าบักห้ำเข้าไปยัง เออ โอ้ยอยู่กระตากระบุ้งเขาสวน หมดกัดหมดกัด หมักบ้าน ออกมาลูกออกมา อัดหัวเด้ออัดหัวให้แม่ใหญ่เด้อลูก ป้าเมามาซื้อเสร็จล่อน เป็นธุระให้น้องเก็บพี่น้องน้องเก็บเพิ่น ให้ป้าเมามาซื้อเสร็จล่อน อยู่ห้านไม่อุ่น ผู้จักเบิดแท้ได้น้องเก็บนี่ ป้าเมาเอ้ยไปซื้อเสร็จล่อนอยู่ห้านอาอุ่นเด้อว่าสัน ป้าเมาไปซื้อเสร็จล่อนอยู่ห้านอาอุ่นแน่ว่าสัน น้องเก็บ
อ๋อเพิ่นเป็นผู้จักบ้า
น้อง หูจักหูจักเบิด
เฮ้อ
ให้ไปซื้อเสร็จล่อนอยู่ห้านอาอุ่นห้านเจ้าแพงบ่มีว่าสัน
ขอบใจละลายเด้อสปอนเซอร์เด้อ
ฮะ
เฮง
น้องเก็บ
ลองดูจะปันเจอเด้อ
จะปอนเจอเด้อ
เฮงเฮงปังปังๆนะคะ
เด้อเด้อ
เลขบ่ออกได้อุนันศาสตร์งดอ่ะ แมนมือนี่มือนี่ เลขเวียดมือนี่ ท่านเจ้าอยากซื้อ น้องหนึ่ง เมื่อวานนี้บุญวันชาติงดโอ้ยสั่งเด้ขั้นแขวเด้โอะโอะนะ โอ้ย ล้มโอ้ ล้มก็บ่เป็นหยังนักกีฬาโพ่นปุ้ยนักกีฬาพ่น มาเด้อมาเด้อ โอ้ยพ่น อืมปุ้ย นักกีฬานักกีฬา พ่นโอ้ยจอมซน พ่นเว้ากะกะเก่งขนาดได้เดียวนี่ เอาบายดีไอ้เก็บก่อน หนึ่ง บายดีไอ้เก็บก่อนลูก เอาเอาเอาสบายดีไอ้เก็บกันงามๆก่อนเดี๋ยวไอ้เก็บ เอาบายดีไอ้เก็บ บายดี ไอ้เก็บไอ้เก็บ
ไอเย็บ
<laughs> เรากำลังเริ่มเก่งใส่โอ้ยน้องหนึ่งจอมซน ยังลูกยัง ป้าป้าป้าตากแดดเออ ยังเฮ้ยเธอเข้ามายัง
เธออยากได้อันบักพร้าว
เออมันมีสบอ
กะจังว่าฮะว่าอีนางว่าน้ำไม่อุ่นเด้อเอื้อ
ตึ้มประตู
แสบไปเลยว่ะ
มันมันเลยเฮ้ยมาซิมดูแก่ไอจากหมา
ที่พกบ่
พามากระบกอ่ะ บ่ฮอดใช้ดอกซื้อวุ้นเส้นก็เป็นวุ้นเส้นเลย
โอ้
อีหยังลูกโอ้ยนึกว่าเป็นหยัง
นายเด้นายเด้นาย
บักควายน้อยเกลือต้มเอ้ยนึกว่าเป็นหยัง
เอ้า
เบ้อ
เออมันทอดมันบ่คือ
เฮ้ยเฮ้ยมาผ่าอยู่พื้นพี่นะเฮ้ย
เออนะ
สบายโพดนะตัวน่ะนะมันโบโอนะเฮ้ย
หาบอกข้าวก่อนอื้อหือ
ได้แล้วข้าวนะ
เออ ไปนี่เฮ้ย ได้อยากได้ไปใส่
โพเพื่อนปะนวลโพ
โอ้ไฟเสียเทิง
โอ้ยเราเกาะลูกเออ ไม่อย่าเอาวุ้นเส้นป้าไปได้ลูกเอาใส่กระตา
ในใส่ของแม่อา
ของป้าลูกของป้า
นี่
ของ ของป้าเด้อลูกเด้อ เออเก็บเก็บนั่งหนึ่งเก่งนั่งหนึ่งเก่งตบมือโดย โดย โดย
เจ็บขาคุณ เจ็บขา
โดยโดยเดี๋ยวเก็บผักบ่
เผือกบ่มันบ่เผือก
มามาเจ็บขา
โดยแม่แม่เก็บผักใส่ลูกใส่ เอาเก็บใส่เก็บใส่
ดอกไม้อันเจ้าหน้าบ้านเอ้ยขอแน่
เอาแล้วแหละ
เด้ นั่งๆคือกันเด้อขอเด้อเด้อเด้อดอกดอกใบ
ขั้นแขวดิขั้นแขวหนึ่งดิ
เอ้ยสิไป
แล้วเสียไปปลูกบ่
บ่สิไปแต่งใส่อันผ้าขาวมานะให้มันมีอัน ดอกไม้สิหาดอกไม้นะ
ไปหาเอาแล้วในสวนน่ะ ดอกดาวเฮืองในสวนดิ
นี่เว้ย
อันนั้นดาวเฮืองอะไรน่ะ
หาแล้วดอกเรื่องแล้ว
ไปหาเอาเป็นป่าอยู่
เออ
โอ้ยคันเจออยากไว้ต้องโทรแม่เอ้ย
ไปหา
โทรมันนะ
เอาในมันไปหวานน้ำเฮ้ย
เอออันไหนมันพ่อ
ปลูกจากน้ำหนึ่งน่ะไว้ใส่นาแรก ฮะ
มีจักโลได้เลยเรือโอ้ยเธอสามหากัน โอเคละค่ะ
หลังจากสื่ออยู่เฮือนอาอุ่นแล้วก็สิย่างไป เฮือนสะแพง ไปเลาะน้ำกันเลยพี่น้องเนาะชมบรรยากาศบ้านนอกเฮา ยามสวยๆ
ก็ก็พายกันเออไป
หามน้ำเห็นยังอ่ะนะ
สบายดีพี่น้องสิไปฮดผู้นี่เด้
ไหน
แน่น่ะ
อืม
ขอบัวระบัดเอา
โหดพวกโหดพอได้เขี้ยว
พอได้เคี่ยว
เออโอ้ย
มาใส่ฝุ่นเลย
จะตะกล้าเอา
บ่ผู้อันผู้ราเซียนเด้
อืม อืมอืม
บัดนี้พอเราเสียแล้วข่อยเลยมาบัวระบัดเอา
เออ
มันจากตายแล้ววางหันเขาเอาฝุ่นมาใส่เลยฮืดไปขึ้นเด้
อ ม ขึ้นมาแล้วเนาะ
เด้น่ะมันแตกเลย
อืม
เอาฝุ่นมาใส่เมื่อวานนี่
ผู้ไม่เท่ามั่ง
โดย ผู้คนปลาแล้วนี่ผู้ดูแลแล้วมาดูแลเอา
อืม
พอเด็กขี้เอาเขาไป
ของบัวมีผู้เขี้ยวหมากเนาะเขาหลบปลาตี้
เอ้ยเขาไปเที่ยวหมากเนาะเอ้ย
แมน
ก็เลยบัวระบัดเอาเขาว่าได้มันงามขึ้นให้ข่อยเลยเด้
อืม
แต่ว่าสิได้เที่ยวเลย
<laughs> เออ เดี๋ยวมันข้างใหญ่
เอ้ยหลดมากเลย
ไปเฮาไปเหรอเด้
โดยโดย
ไปเฮือนนั่งแพง ผู้เดินเดินจังเห็นเธอหนึ่ง ท้าวโจ้ แมน แมน ป้ากกอันนี้สูงล่ะ กกใหม่นี่งามงาม อย่างมายำเลยกับภาพติดตา คือมันเท่ามั่งสีนางของหมอกอยู่ สาวแพง <laughs> กลางคืนจนบอกกล้าผ่านหน้าบ้านผู้ต้องข่าวซอยในผู้สาวแพง แต่ป้าเมานี่ผ่านเซยสี่ทุ่มหาทุ่มก็ผ่านเซย สาวแพงน่ะบอกกล้าผ่าน ที่ต้องเข้าซอยนี่สาวแพง ซอยผู้ใหญ่โสมพี่ ซอยแม่ใหญ่สู้พุ่น มาห่านสาวแพงแล้ว สบายดีสุดหล่อ เอ้า <laughs> เออขี้โมกคนมา <laughs> โอ้ยเสร็จ โอ้ย สบายดี
สบายดี
โอ้ยตาแพงแต่เสร็จขี้มูกแล้วสบายดี <laughs> เสร็จน้ำมูกเป็นหวัดบ่ลูก น้องบอสเป็นหวัดบ่ โอ้ยตื่นดิตื่นเสียงเพลงยาป้าถ่ายก่อนลูกหลา ไผน้องบูมไปโรงเรียนแล้ว เรามาเอาอะไรโครงไก่ กับลูกชิ้น เอามาให้เรา น้องเก็บ
สบายดีครับ สบายดีจ้า
น้องเก็บสั่ง วันนี้เป็นธุระให้น้องเก็บมาซื้อมาซื้อโครงไก่ ของไก่ลูกชิ้นมันนี่สาวแพงเผาเพื่อน เออ
เอาลูกชิ้นเนื้อหรือหมู
อากาศดีดีพี่น้อง อากาศพอดีพอดี เย็นสบาย มีลมพัดพริ้วนิดนิด ใครแน่คันลมบ่แห้งคันลมแห้งนี่อยู่ยาก หัวหยุ่งหัวผู้เบิดขี้ฝุ่นกันลาย อันนี้ลมพอดีพอดีอันนี้
โค้งไก่นะเนาะ พอได้แต่เป็นสื่อวิญญาณไก่ซะพี่น้องเลย
<laughs> อันตีนมันบ่มีบ่
มันหักแพง
อืมเอาตีนมันแพงเอาโค้งก็ได้
กินมันหกทงหกสิบ
เอาเพิ่นสั่งซองบ่เออสองร้อยบาทเพิ่นว่า
อ่า เออ
เดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อน
โครงไก่นี่แปดสิบบาท
เงินเงินน้ำปลาเมานี่ สามร้อยเจ็ดสิบบาทแล้วก็ซื้อหันเสาหลังไปแล้ว
นี่ดิปลาเมา
<coughs> ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยลูกระเบิด <laughs>
แตก ไอก็ไอใส่กล้องค่ะใช่ นี่
ขออภัยหลายๆ
ลูกชิ้นหมู
มึงจกเงินก่อน จะเงินน้ำปลาเมาน่ะ สามร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ซื้อห่านเสาแพงสองร้อยบาท
ได้ขายของแต่เช้าเมื่อนี้ขอบใจเด้อน้องเก็บมาอุดหนุนเอื้อย เส้นร่อนอันนี้ว่านึกว่าเส้นร่อนทุ่งใหญ่โอ้
อ้าว ถุงใหญ่นะมันเบิดมันมีแต่ถุงน้อยถุง
ย เงื่อนข่อยก็มีแบบนี้นะ
ถุงน้อยก็เอาเอากระยาแล้วเจ้าซื้อบึซื้อบึเอง
ข่อยว่าเส้นร่อนทุ่งใหญ่
อันนี้มันเป็นร่อนต้มจืด ร่อนอร่อย
นึกว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบ หลายๆเลยบ่ว่าบ่แนะนำเพิ่นซะว่ามีน้อยๆ
อ่าร่อนต้มจืด
ไปเบิ่งกันเด้อว่ามีมีบ่
มันบ่แมนร่อนที่จะไปกินเยอะๆอ่าหมูกระทะกระเทอะมันบ่แมนเพราะว่าจะทำต้มจืด เนาะพี่น้องเนาะป้าได้ของเต็มกระตา ซื้ออยู่ห้านสาวลังกะ เบิด ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทอยู่ห้านสาวลังฮะ
เฮานึกว่าน้องทำทงใหญ่เฮาเลยว่า
โอ้ยมันจะเล็กมันจะใหญ่มันจะกลางมันก็ร่อนเหมือนกันมันกินเหมือนกัน
นึกว่าเอาไซส์ถุงใหญ่ๆนี่นี่
โอ้ ยเธอนี่ก็เนาะ
ของเฮาแห้งถุงใหญ่เนาะ
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
นี่ถุงละเท่าไหร่ สิบบาท
โอ้ถุงละสิบบาทเหรอ
อันนี้สองพันบาทนี่
อันนี้ บ่แมนสองพันนะ ถุงละห้าบาท
สามพัน
ถุงละห้าบาทห้าบาทนะซื้อห้าสิบบาท
นี่สองพัน สองพันกี่ สองถุงสิบบาท มันก็สิประมาณเดียวกัน
ถุงละห้าบาทเบิ้งเบิ้งเบิ้งมาจะ
เพราะอะไรถึงเงินบาทก็สิประมาณนี้
เอา มาเราจะคำนวณใส่เลย เราจะซื้ออีก
ตัวนี้ถุงสิบบาทเอาบ่เอาอีกบ่คะ
ฮะ เบิ้งมีสิบบาทนี่เดี๋ยวมันสิเหีย เบิ้งสิซื้อก่อนเอาซื้อเติมอีก
เอา โอ้ยค่อยคิดว่าถุงร่อนอัน
อ่ะ
ถุงใหญ่ๆน่ะนะเศร้าบาทนั่น
เอาสองถุง
เอาถุงนี่
ถุงนี้ก็ได้เอาใส่
สิบบาทเอาไป
มีเศษเหรียญสิบบาทซื้อไปเลยยังน้ำมันสิเหีย ขอบอกขอบใจเด้อทั้งน้องเก็บดีใจนำผุดสีได้ ได้หับพี่น้องพี่น้องเนาะ อ่ะป้าเมาสิใส่รวมกัน คลิปนี้ก็สิขอจบไว้สำนี้ก่อนพอกันคลิปหน้าโชคดีเบิดทุกท่านทุกคน ขอบใจน้องเก็บละลายเด้อโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆเด้อน้องเก็บเด้อแล้วก็ เอฟ ซี ผู้เขาเบิ่งเขาส้มก็เฮงๆรวยๆหาเงินหาคำโชคหมาน